นะทำหน้าอย่างเงี้ย
แต่ยายชอบ
นั่งรถกลับบ้านค่ะ
ฉันอยากกินวันนี้ฉันอยากกินช็อกโกแลต
หน้าสดได้
เอ้ยเพชรขนมช็อกโกแลตมาแล้วนะ
เอ้ยไม่ได้เลยล่ะ
ว้ายไม่ได้แล้วค่ะ ปากม่วงไม่ดอก
ไม่ได้ลบหน้าจะตลก
ขนมร้านนั้นมาแล้วนายเพชร
ร้านไหน
อ่ะขนม12 บาทแล้วไง
เอาหรอ
มาแล้วเดี๋ยวนี้จะไปแบบ
นี่กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ
นอนดึกนอนตื่นเช้า
จะถ่ายแบบเรียวๆเอาไปลง YouTube
ตอนกี่โมง
เอาเจ๊ทักทายแฟนคลับหนูหน่อย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คนติดตามหนู1,900กว่าแล้ว
ค่ะยังไงคะ
เอาก็ฝากแฟนคลับไง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ช่องสาวเพชร
ช่อง
Charin
มิลามิลาลินด้วยนะคะ
อุ้ยห้าเอาแตก เอาแตกเป็นแตก
น้องหลับค่ะน้องป๊อก
น้องหลับค่ะ
ไม่เมื่อเช้าเห็นเย็บโพสต์อะไรสักอย่าง
ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามากดติดตาม
กี่ชั่วโมง แกไม่ได้นอนเลยเหรอ แกนอนอะไรไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
3 ชั่วโมงประมาณกูตื่นมาประมาณ7
หน้าสดมาก
โมงอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เพราะตอนวันตีสามตี
เออนั่นแหละ
ข้างๆทางนะคะกำลังกลับบ้าน
ไม่นอนหรอก
ไม่นอนตอนเย็นไปไงตื่นตอนกลางคืน
ฝนตกนะคะเมื่อกี้ฝนตกเพิ่ง เจอกำลังนั่งรถกลับบ้านนะคะ
ฝืออ่ะเบื่อมึงฝือ
ตรงนี้จะเป็นปาร์ค
บอกแล้วที่กูโดนกับเบหมด
กล้วยไม้ อันนี้เขาจะปลูกอันนี้ต้นอ้อยหรือต้นอะไรอะ
สวย
เจ๊ไก่
ต้นอ้อยค่ะ
ต้นอ้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้นอ้อยหรือหญ้าต้นอ้อย
อ้อยค่ะ
อ้อย ต้นอ้อยไต้หวัน
ต้นอ้อยไต้หวันนะคะ ฟ้าครึ้มอยู่นะคะเดี๋ยวก็ตกอีกรู้สึกว่า
แล้วเขาก็เอาไปทำน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลอ้อย
เขาไปทำน้ำตาลเอาไว้ให้ยายนะคะเพราะยายชอบมาก
ใช่ค่ะฉันชอบมากเลยค่ะมั่ว
ทุกเมนูจะต้องน้ำตาลนำนะคะ2 กิโลเป็นอย่างต่ำ
ก็น้ำตาลโลหนึ่งอ่ะกินได้ประมาณอาทิตย์เดียว
อันนี้คือรถของเรานะ
เอาดี
อันนั้นคือเจ้านายเรา
อาทิตย์อ่ะ ที่เป็นถุง
ยายอย่า
เขาขับ
เป็นโลหรือ
กินเยอะนะ
รถให้เรา
โลหรือครึ่งโลอ่ะ
รถเราก็จะแบบว่า
ก็กินก็หมดอ่ะชงกาแฟวันก็วันละสองพอสอง
สยองขวัญ
บ้านก็เดี๋ยวนี้นางก็ไม่นี่แล้วกลับไปบ้านเนี่ยนางก็ไม่
อันนี้ทุ่งนาบ้านเขาสวยมาก
ไขมันใน
กินแล้ว
เขาปลูกนาแบบสวยๆเขาใช้รถดำนานะ
ก็ต้องกินยาเดี๋ยวนี้กินยาแล้วต้องกินยา
แล้วก็จะ
คะบ้านเขา
กาแฟพอนึกถึงจะมาชงกับบ้านน้องก็ไม่อร่อยอ่ะ
เราชินกับการกินแบบ
เนี่ยเขียวขจีเหรอ
โอ้เราชงแล้วเราชงเองเอากาแฟ หวานมันของเราอ่ะโอ้โหช่ำมาก
เนี่ยมันก็จะเป็นแปลงสวยๆอย่างนี้ เขาใช้รถดำนา
ตื่นเช้ามาชงกาแฟหอมๆร้อนๆกิน
บ้านเขา บ้านเราก็มีน่าจะมีนะ
หวานมันมันอร่อย
ยายใส่กะทิเลย
โอ้ว่าจะทำน้ำตาลกาแฟกะทิขายดอก
ตอนนี้บรรยากาศดีดี
กาแฟ
ไม่กาแฟแต่
เด็ก
ไม่กาแฟกะทิเราทำนี่ยาย
กูไม่ได้แดกอยากแดกวุ้นมะพร้าวกันดอก
เราไม่ ได้อยู่ในเมืองนะคะทุกคน
รสกาแฟ ดอก
เราอยู่แบบ
กาแฟกะทิได้ไหมอ่ะ
นอกเมืองเอ้ยไม่ใช่
กะทิก็ตัวดีเลยอย่าเจียวไขมันเลย
แต่ว่าที่อยู่ ที่บ้านเราอ่ะอยู่ในมันจะอยู่ในเมืองเจ้าอี้แต่ว่าที่ทำงานมันจะออกมานอกเมืองนิดนึง
กาแฟรสกะทิ
ต้องนั่งรถมา
ก็อีบอมไงอีบอมที่ว่าอเมริกาโน่ช็อตอะใส่กาแฟอะ
ประมาณ 15-20 นาที
เอามะพร้าวน้ำมะพร้าวใส่กาแฟอะ
นี่บ้านเขาบ้าน เขา
เขาด่ากัน
น่าอยู่นะ
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ไม่น่าจะมันๆนะ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
มันน้ำไม่เต็มมาอีกนะอเมริกาช็อตอะ
โอ้ยมาดากัสการ์เลย
เห็นในที่แบบไปเขาอีบอมด่าที่เขาสาบกันนะ
ชอบอยู่ตรงไหนไหนไหน
มันน้ำไม่เต็มนี่มันน้ำไม่เต็ม
ไฮไลท์ น่าจะเป็นอำเภอเล็กๆบ้านเขา
ไปเที่ยว
ขับช้าอีก เราไปเกี่ยวกันให้เร็ว
เจ๊ไก่วีนแล้วค่ะ
ไปเขียวสิ เขียว เขียว เขียวแล้ว
เหี่ยวแล้วจริง
เร่งสีเร่ง
ไม่เร่งค่ะ ไฟเขียวไม่เร่งค่ะ
มันมีเร่งอะพอเขียวแล้วอะ
นี่เป็นตัวตึงนะคะคนขับรถเป็นตัวตึงนะคะ จับตาดูมันดีๆนะ
เป็นตัวตึงที่สุด
เป็นตัวตึงค่ะ ต้องวีนมาแล้วค่ะ
ไม่แดงจ้าเสียใจด้วยนะจ้าที่เรียน
พุ่งไปเลยจ้าพุ่งไปเลยจ้า
อุ้ยซื้อน้ำแข็งดีกว่า
ไปส่งดาราก่อนจ้า
เซเว่นเฮ้ยเดี๋ยวซื้อมันก็ได้
ดาราเขาจะมาขึ้นรถไฟตรงนี้นะคะทุกคน
ลงเลยกูลงด้วย
ดาราเขาจะไปขึ้นรถไฟ
ยาของหนูเยอะ
ก็อย่างนั้นค่อยบอก
นี่ค่ะ สถานีรถไฟแบบน่ารักน่ารัก
บ๊ายบายทุกคน
เจอกันนะคะเจ๊บ๊ายบายกล้องด้วยค่ะ
เจอกันนะเจนิว
เจอกันค่ะไปด้วย
นี่ค่ะ
ไปเจอกันพุทธลงแกมตะลงพุทธลง เราเล่นไปเลย
ตอนไหน
ไอ้เนี่ยมันซื้อน้ำไหม
แล้วเขาก็ไปค่ะ ซื้อน้ำบอกด้วย
อย่าซื้อด้วย อ้าวปากมันดำ
ไม่หน้าดำหมดเลยตอนนี้
ดำหมดเลยเหรอ
วีนดิ เออ ตีกันละ
เจเจใหม่สุยเชียนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ตอบไม่ยิ้มค่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
ดูสดรอ อีทำ พี่ออมอ่ะ
ช็อต feel มาก
รถอ่ะยอมอ่ะ